สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ใจมาแล้วแมนยูรอระบาย2แข้งก่อนยื่นซื้อโซฟียานอัมราบัตหรือแค่ยื่นซื้ออย่างเป็นทางการ ยังไม่หยุดแค่รามุสฮอยลุนนะครับโรมาโนยืนยันแมนยูกำลังเดินหน้าที่จะยื่นคว้าตัวโซฟียานอัมราบัตแน่นอนแต่ต้องปล่อย2กองกลางออกไปให้ได้เสียก่อนหลังดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกใจลอยมาที่โรงละครแห่งความฝันแล้วนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาลีรายงานว่าโซฟียานอัมราบัตกองกลางฟิออเรนติน่าตอบรับที่ย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วนะครับโดยเหลือแค่รอให้ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้ออย่างเป็นทางการก็เท่านั้น ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกในวัย 26 ปีนะครับบอกกับตัวเองว่าพร้อมที่อยู่กับม่วงมหากาฬต่อไปแต่โรมาโนชี้ว่านั่นเป็นข่าวเท็จเพราะตัวของเขาต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่การพูดคุยกันครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว โรมาโนทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันพุธที่ 2 สิงหาคมว่าอัมราบัตไม่มีข้อสงสัยเลยเขาตอบตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องการย้ายตั้งแต่การเจรจาครั้งแรกเมื่อเดือนมิถุนายนแม้ว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียจะยื่นข้อเสนอก้อนโตมาก็ตาม เข้าใจว่าเขาไม่เคยพูดว่าเขาจะอยู่ต่อหรืออะไรที่คล้ายกันคำพูดปลอมตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแมนยูจะยื่นในทันทีถ้าหากปล่อยเฟร็ดและดอนนี่ฟานเดเบกออกไปก่อนโรมาโนเปิดเผยก็ได้ด้วยกันครับคาดการณ์ว่าแมนยูจะประกาศดึงลามุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กมาจากอตาลันตาอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้และจะเป็นแข้งรายใหม่รายที่ 3 ในช่วงสมัยนี้ต่อจากเมสันเมาส์และอองเดรโอนาน่า ลาแล้วแมนยูนาธานบิชอปย้ายซบซันเดอร์แลนด์แบบถาวรนะครับลาผีซบแมวดำถาวรนาธานบิชอปนะครับผู้รักษาประตูทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างถาวรแล้วโดยการเซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่ของซันเดอร์แลนด์ทีมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพบิชอปนะครับผู้รักษาประตูอังกฤษในวัย 23 ปีไม่เคยมีโอกาสเฝ้าสอนกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูในเกมอย่างเป็นทางการเลยแม้แต่นัดเดียวนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเซาท์เอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2020 และเคยถูกส่งให้กับแมนฟิลด์ทาวน์ยืมตัวไปกระทั่งล่าสุดวันที่ 2 สิงหาคมเป็นอันยืนยันว่าบิชอปย้ายไปเป็นขุนพลของทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์แล้วโดยที่ไม่ได้เปิดเผยค่าตัวนะครับเนื่องจากมีภาพยืนยันว่าเขากำลังสลัดน้ำหมึกกับสังเวียนแข้งสเตเดียมออฟไลท์ภายใต้สัญญา 3 ปีตอนนี้บิชอปซึ่งเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นอเมริกากับสโมสรแมนยูด้วย โดยเหลือสัญญากับแมนยูอีก 1 ปีแต่ไม่มีท่าทีว่าจะได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรจะนำมาซึ่งการย้ายสังกัดในที่สุด คาดการไลน์อัพแมนยูนะครับหากได้ตัวลามุสฮอยลุนพร้อมลุยซีซั่นใหม่ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นก็คือลามุส ฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ใกล้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของปีศาจแดงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้และจะเป็นข้างรายที่3ที่พวกเขาเซ็นสัญญามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ซึ่งต่อจากเมสันเมาท์และองเรโอนาน่า ดูซาตอนนี้ครับอาตาลันตาต้นสกัดของฮอยลุนตอบตกลงข้อเสนอ72ล้านปอนด์นะครับราว350ล้านบาทเรียบร้อยแล้วและการย้ายทีมจะมีขึ้นภายใน72ชั่วโมงนี้ เอริก เทน ฮากนะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่เสริมแกร่งในแนวรุกเพราะมองว่าทีมยังขาดหน้าเป้าที่มีความจุกคมโดยก่อนนี้พวกเขาเล็งไว้ฮาริเคนกับวิกเตอร์โอซิมเฮนแต่ทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และนาโปลีต้นสกัดของนักเตะนั้นนะครับกีดกันและเรียกร้องค่าตัวแพงจนเกินกว่าที่จะรับได้ด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้กุนซือชาวฮอลแลนด์ตัดสินใจเบนเข็มไปหาฮอยลุนซึ่งมีผลงานถือว่าใช้ได้ที่สำคัญนะครับคริสเตียนเอริกเซนกองกลางรุ่นพี่ภายในทีมชาติเดนมาร์กก็การันตีว่าเจ้าหนุ่มคนนี้เก่งจริงและยังพัฒนาศักยภาพได้เยอะทำให้ทีมไม่ลังเลเลยที่จะทุ่มเงินซื้อตัวมาร่วมทัพ ฉะนั้นตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ผู้เล่นที่ต้องการเบื้องต้นครบแล้วนะครับโดยไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ที่พวกเขาจะไม่มีดาบิด เด เคอายืนเฝ้าเสาอีกต่อไปแล้ว หลังจากแยกทางกับนักเตะที่หมดสัญญาแล้วไปคว้าตัวองเดรโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลานซึ่งเทนฮากก็รู้จักฝีมือเป็นอย่างดีเพราะเคยร่วมงานกันสมัยที่อยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมขณะที่เมสันเมาท์ก็เติมเต็มคุณภาพแมนตรงกลางและฮอยลุนจะสวมบทหน้าเป้าซึ่งนี่คือตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะทีมสร้างเกมรุกที่ดีแต่ไม่มีคนจบสกอร์ที่เฉียบคม สำหรับ3แข้งใหม่ก็กล่าวว่าน่าจะได้ลงเล่นนัดเปิดตัวและเป็นตัวจริงในฤดูกาล 2023-24 โดยเอริก เทนฮากคงจะเลือกใช้ระบบการเล่น 4-3-3 ที่เขาชื่นชอบดังนั้นเมื่อไล่ตั้งแต่แนวรับโอนาน่าจะยืนตระหง่าเป็นมือหนึ่งโดยมีนักเตะที่มีจุดเด่นจากความเหนียวหนึบแล้วยังเล่นบอลด้วยเท้าดีๆด้วยซึ่งเป็นจุดเด่นที่นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ต้องการอย่างมาก ขณะที่แผงแบ็คโฟร์ลุค ชอจะได้รับความไว้วางใจให้ยืนประจำการทางฝั่งซ้ายเหมือนเดิมโดยมีไทเลอร์มาเลเซียที่ตอนนี้อยู่ช่วงรักษาอาการบาดเจ็บคอยทำหน้าที่เป็นอย่างอะไรส่วนแบ็คขวาแอรอนวานปิสกาได้รับการลงเล่นเป็นตัวจริงมากกว่าดิโก้ดาโลแต่แข้งชาวโปรตุเกสก็พร้อมเสียบตำแหน่งแทนหากวานปิสกาทำผิดพลาด จนโดนดรอปนะครับส่วนคู่หูเซนเตอร์แบ็กตอนนี้คงไม่มีคู่ไหนที่น่าเชื่อถือได้เท่ากับลิซานโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานขณะที่วิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่ไกวร์ต้องนั่งทำตาปริบๆรอโอกาสอยู่ซุ้มมานั่งสำรองอย่างเดียวสำหรับแดนกลางคาซิเมโร่กับบรูโน่ เฟอร์นันด์สการันตีตัวจริงอยู่แล้วโดยมีเมสันเมาท์เข้ามาช่วยเติมเต็มความสมบูรณ์ส่วนคริสเตียนเอริกเซนต้องยอมถอยมาเป็นตัวสำรองเพราะถึงแข้งแดนโคนมจะมีคุณภาพสูงแต่สภาพร่างกายของเขาไม่สามารถยืนระยะได้นานตลอด 90 นาที ด้วยสไตล์การเล่นของเอริกเทนฮากที่คาดหวังให้ลูกทีมจะแย่งบอลกลับขึ้นมาได้เร็วและดันเกมขึ้นสูงดังนั้นความรวดเร็วและพละกำลังของฮอยลุนจึงมีประโยชน์อย่างมากและเข้ากับปรัชญาของเขาเป็นอย่างดีส่วนมาคัส แรชฟอร์ดเจ้าของดาวซัลโวของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับจะยืนตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายที่เจ้าตัวถนัดส่วนทางด้านขวาเป็นหน้าที่ของเจ้าม้วนอันโทนี่อย่างไรก็ตาม2ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าปีศาจแดงมีอะไรชั้นเสริมที่ดีเยี่ยมทั้งจารันชันโชและอาเลฮันโดกานาโชพร้อมด้วยฟาคุนโดเปเยสตินหากยังไม่ย้ายเทป แม้แมนยูจะมีผู้เล่นใหม่3คนแต่พวกเขาก็ยังคาดหวังที่จะดึงแข้งใหม่มาร่วมทัพเพิ่มเพราะฤดูกาลหน้ามีโปรแกรมที่จะต้องลงเล่นลงสนามแน่นเอียดฉะนั้นการขาดขุมกำลังที่เหมาะสมอาจจะส่งผลกระทบในระยะยาว โดยการ11ตัวจริงของแมนยูในฤดูกาลหน้ามีดังนี้ผู้รักษาประตูองเรโอนาน่ากองหลังอารอนวานปิสการาฟาเอลวาลานลิซาโนมาเตเนสลุชอกองกลางกาซิเมโรบูโน่ ฟานันส์เมสันเมาส์กองหน้ามาร์คัส แรชฟอร์ดลามุสฮอยลุนและอันโทนี ย้ายทีมแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกแฟนโหวตนะครับบักป๊อก comeback แมนยูเป็นการย้ายทีมที่แย่ที่สุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกแฟนโหวตให้บักป๊อกนะครับปอบ็อกบานะครับเป็นการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีก บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษแสดงสำรวจความคิดเห็นแฟนบอล ทั้ง 20 สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกก่อนเปิดซีซั่นใหม่โดยโหวตเลือกการย้ายทีมที่ล้มเหลวที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าในหน้าประวัติศาสตร์นะครับโดยมี3อันดับแรกการเซ็นสัญญาของแมนยูถึง2อันดับอันดับที่1การย้ายทีมที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเป็นของบักปักปอบ็อกบานะครับจากคะแนนโหวต 22% ที่ย้ายจากยูเวนตุสกลับมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปี 2006 ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกเวลานั้น 89 ล้านปอนด์ราว 3,950 ล้านบาทแต่ไม่อาจตอบแทนสโมสรได้เลยก่อนย้ายไปยูเวนตุสอีกครั้งนะครับจะแม่นมึงคัก สำหรับดีลที่2ก็คือโรเมลู ลูกากูนะครับกองหน้าทีมชาติเบลเยียมที่ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาค้าแข่งกับเชลซีในเดือนสิงหาคมปี 2021 ด้วยค่าตัวถึง 97.5 ล้านปอนด์ราว 4,334 ล้านบาทได้คะแนนโหวต 19% ส่วนทางด้านแฮร์รี่ แม็กไกวร์นะครับติดอันดับที่ 3 ซึ่งเป็นอดีตกัปตันทีมแมนยูหลังอันดับที่ 3 จากดีลการย้ายทีมจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 80 ล้านปอนด์กองหลังสถิติโลกตอนนั้น เมื่อปี 2009 แต่ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งได้จนเสียปลอกแขนกัปตันทีมและไม่มีตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแมนยูได้ไป 16% ส่วนอันดับที่ 10 เป็นเฟอร์นันโด ตอเรสจากลิเวอร์พูลไปเชลซี 50 ล้านปอนด์ 14% และอันดับที่ 5 นิโคลัส เปเบ้ จากลิวไปอาร์เซนอล 72 ล้านปอนด์โดยได้รับเสียงโหวตถึง 10% นะครับโอ้โห นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 สิงหาคม